ตัวแล้วที่อินเดีย Samsung Galaxy M ห้าสอง ห้า จี ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ห้า จี ให้จอ Super AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ช่วงนี้จะออกจากบ้านแต่ละทีก็กลัวเหลือเกินครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คงจะเป็นแมสใช่ไหมครับ แต่จะซื้อที่ไหนดีล่ะครับ วันนี้ผมมีร้านใน Shopee ร้านหนึ่งมาแนะนำครับ นั่นก็คือร้าน ZOM-O สองศูนย์สองหนึ่ง สะกดให้ฟังชัดๆอีกครั้งนะครับ Z O M O สองศูนย์สองหนึ่ง ร้านนี้เขามีแมส เค เอฟ เก้าสิบสี่ ทรงเกาหลี ทรี ดี ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ เพราะเป็นแมสที่แนบไปกับใบหน้าที่ปกป้องได้อย่างมั่นใจ และมีให้เลือกหลากหลายสีด้วยครับอ้อ นอกจากแมสสำหรับผู้ใหญ่แล้ว ยังมีแมสสำหรับเด็กด้วยนะครับ และยังมี face shield แมสแบบสามชั้น สเปรย์แอลกอฮอล์อีกด้วยครับ ขอบอกครับร้านนี้ถูกมากเลยครับ แถมยังมียกกล่องได้ด้วยครับ สนใจรายละเอียดร้าน ZOM-O สองศูนย์สองหนึ่ง เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ล่าสุดทาง Samsung ประเทศอินเดีย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M ห้าสอง ห้า จี อย่างเป็นทางการแล้วครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟน ห้า จี ระดับกลางรุ่นใหม่จากตระกูล M Series ครับ โดย Samsung Galaxy M ห้าสอง ห้า จี มีหน้าจอ Super AMOLED Infinity O Display ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate ระดับสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตัวเครื่องเป็นแบบ Super Slim มีความบางเพียง เจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตร มีฝาหลังเงางาม พร้อมริ้วเส้นตรงสวยงาม ใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่ อย่าง Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ที่ผลิตบนเทคโนโลยี หก นาโนเมตร มีการเชื่อมต่อ ห้า จี ทั้งหมด สิบเอ็ด แบนด์ มีแรมให้เลือก หก กิกกับ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก เพิ่มได้ด้วยความจำเสริมภายนอกแบบ microSD สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักเป็นเลนส์วายความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล องศาในการรับภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา และกล้องมาโครความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือที่ด้านข้างของตัวเครื่อง มีทั้งหมด สาม สีคือ สีดำ สีขาว และสีฟ้าครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ Super Fast Charge อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Samsung Galaxy M ห้าสอง ห้า จี มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม หก กิก รุ่นรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ Amazon อยู่ที่ สองหมื่นหก พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทครับ และรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษบน Amazon อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทครับ และจะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศอินเดียตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ